อีก3 นาทีนะคะ
ร้องไห้ที่โดนไป 50 ตัว
ใคร ปกติเนี่ยมี300-400นะตัวหนึ่งอะครับ แต่ว่าวันนี้ใครกดได้เป็นตัวใหม่เนาะวาซามิ หน้าตาน่ารักเชียวแบลครับ ก็ 39 บาท ขอให้ได้นะ ขอให้ทุกคนที่หวังว่าจะได้ได้นะครับ
น้องดัดแขนดัดขาได้นะคะ ตัวนี้น่ารักมาก
แขนดัดไม่ได้ปะอ๋อดัดได้
ได้ดัดได้ค่ะ
โอเค เราพร้อมเมื่อไหร่แล้วบอกนะ
ไม่ต้องรอนี่ไงอีก2 นาทีค่ะ
อีก2 นาทีครับ
สวยเหมือน หลุดมาจากนิยาย
เครื่องดัด
เพราะอันนี้รูปจากใครอ่ะ
ไม่ก็พี่บุ๋มโพสไง สวยมาก
39 บาทครับ
จริงๆสวยมาก
ไหน
ในตะกร้ายังไม่ได้เติมใจเย็นๆครับ
ปักไว้ยังอ่ะพี่เก่ง
เดี๋ยวรอจังหวะ
มันปักได้ไหม
ปักไม่ได้
ปักไม่ได้ด้วย
แต่เป็นจันเป็นตะกร้าหนึ่ง
มันไม่
ได้เป็นตะกร้าหนึ่ง
ไม่ทันให้ปัก
ปักไม่ได้
เป็นไง
ปักปุ๊บหมดเลย
พี่ปู
อีก
อ๋อปักไม่ได้
อีก2 นาที
จันเป็นตะกร้าหนึ่ง
โอเค เราจะปล่อยในเวลา 5:10 นาทีตรงนะครับ อีก 2 นาที
ตื่นเต้นตื่นเต้น
พี่ปูภูมิใจไหมครับวันนี้
ไม่ ขอโทษนะคะ พี่ปูคาตะกร้าอยู่ พี่ปูคาตะกร้าอยู่
น่าเกลียดมาก
เต้นเพราะว่าคาตะกร้า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ให้เขาไปเถอะ39 บาท เพราะถ้าของแถมไม่มาสสิสตาเจอแน่
จริง ไม่เอาจริง
อีก1 นาที
ๆพี่ปูไม่เคยแบบมากดเลยแต่ว่าวันนี้มันตื่นเต้นนะอยากแค่ลองเฉยๆอยากลองเฉย
พี่เก่ง
ลองเล่นๆไม่เอา
ๆแต่ไม่เอา ลองเล่นๆลองเล่นๆแต่
วันนี้ วันนี้ดีใจนะ จริง ๆ ครับ
เพราะว่าเดี๋ยวมันจะดูไม่อ่ะเดี๋ยวหนูกลับกล้องรอ ทุกคนจ๋า มันจะ
ติดไอ้ตัว
เดี๋ยวนะอีก1 นาทีอีก1 นาที
อีก1 นาทีนะคะ จะปล่อยอีก50ตัวตามนี้เนาะ
เราจะกดตอน 23:10 นาทีตรงนะครับ เดี๋ยวให้สัญญาณ
เรียบร้อย
ตึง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 
แต่บอกน้องไม่ได้
มายัง
ตอนนี้อยู่ที่ตะกร้าหนึ่งนะคะ ทุกคนเตรียมตัวเลยนะ
มาถึง
มาแล้วค่ะ
นับถอยหลัง 5 4 3 2 1 ไป ขอกดตะกอดิ่งให้หน่อยพี่พีทนี่50 ตัว
กดเลยค่ะ กดเลยค่ะ
มีเฟสหมด
ว้ายเร็วมาก50ตัว
ปูได้ไหม
หมดไวมาก
ปูก็ไม่ได้
ไม่เคยได้
มีใครได้ไหม
ไม่เคย
ทำไมเขาเร็วจัง
เขาเร็วจังเขาทำยังไงเพราะเราขายขาดทุนแกมาเลยเร็ว
ไปปุ๊บยังไม่ถึง1 นาที50
ทุกคนมันเห็นชัดเจนนะคะ ให้เห็นกันชัด
หมดสิจะเหลือ
พี่ปูเอาไหม320เอา320เอามานะ
อีก
กดเล่นๆค่ะ
ได้เอาไหมเอา
แม่
บอกได้ไหม
พรุ่งนี้จะเป็นขอยกพรุ่งนี้จะเป็นอะไร39 บาทยกมาพรุ่งนี้เป็นอะไรอ่ะดู
พรุ่งนี้ขอเป้าอีกได้ไหม
ปล่อยกี่ตัวพี่พีพรุ่งนี้
พรุ่งนี้
ขอเป้าอีกได้ไหม
สตาร์ทเหมือนเดิม
50
50
พรุ่งนี้ตัวนี้สตาร์ท50ตัวกันเอามาเลยพี่เก่งเอายกบล็อกมา
มันมีไม่ครบเดี๋ยวป้าเดียว
พรุ่งนี้สตาร์ทตัวนี้50ตัว ถ้ายอดโอเค วางเป้าไว้แล้วยอดโอเคจะเพิ่มให้อีกอุ๊ยเอาเปิดเลย
มีตัวใหญ่ด้วยอ่ะ
พรุ่งนี้สตาร์ทตัวนี้
เบบี้ทีนะคะ
50
นี่ค่ะ
พรุ่งนี้เจอกันและทุกวันที่มีไลฟ์จะมีแบบนี้ให้ทุกวัน ถือว่าเป็นการตอบแทนเล็กๆน้อยๆขอให้ทุกคนทันพรุ่งนี้นะคะ ของพรุ่งนี้
น่ารัก
พรุ่งนี้กี่โมง
พรุ่งนี้
ทุ่ม
ไม่พี่ปูบอกอยากขึ้น6:30
เพราะว่าเดี๋ยวคนไปเที่ยว
6 โมงทุ่ม
ไม่เกิน
ประมาณนั้นแหละ
จะบอกว่า
ไปเที่ยว
พรุ่งนี้เราจะเอาสินค้า top มานะของ TikTok คือ
ให้แอบดูแอบดู
แท้แท้แท้
ป้าป้าฟิล
ป้าป้าฟิลก็คือ
แล้วราคาแบบ
เป็นอะไรที่ขาย
ดีจับ
ดีมาก
วันนี้ให้ไปทั้งหมด
จริงๆในราคาที่ดี
102 ตัว เป็นเงินเท่าไหร่บอกไว้นะคะ
มากๆ พรุ่งนี้เจอกันนะครับ
ประมาณ6 โมงไม่เกินทุ่มหนึ่งค่ะ6 โมง